โอเค วันนี้อยู่กับเบนซ์นะ วันนี้เรามาเล่นเกม Roblox เหมือนเดิม แล้วก็อยู่ในแมป Eating simulator นะ ตอนนี้ก็ผมมีพุงแล้ว ไม่ใช่สิ ผมท้อง ผมท้องเปล่าเนี่ย ไม่ใช่ ขอให้กินไปเรื่อยๆใช่ไหม ก็น่าจะต้องกินไปเรื่อยๆว่าเก็บได้สูงสุด สามสิบ ก็เก็บไปเรื่อยๆกัน แต่คนในแบบนี้มันมีน้อยจังวะ เซล ไปเซลแป๊บ ปั๊บ ตัวลง เล็กลงมาก อันนี้ไม่เรียกอ้วน อันนี้ไม่ได้ท้องนะ อันนี้อ้วนนะ โอเค ปึ๊บ พิซซ่า อยากกิน พิซซ่า แล้วทำไมหัวผู้หญิงเป็นอย่างนั้นนะ อันต่อไปเท่าไหร่ ห้าสิบ ปุ๊บ เจ็ดสิบกว่าแล้ว อืม อันนี้น่าจะเป็นพายบลูเบอรี่ โอเค เรื่อยๆ มันมีเพชรด้วยนะเกมนี้ แบบไปเรื่อยๆ แต่ตอนนี้ เราฟาร์มตรงนี้ก่อน อึ๊บ อ๋อ มาข้างนอกให้สู้กันได้ คุณผู้หญิง คุณผู้หญิง เฮ้ย มึงใจเย็นดิ เออ เอ้า ไม่ตายอ่ะ โอเค เรากินไปเรื่อยๆก่อน มีความ มีความเหนียง เหนียงเริ่มออกอะไรครับเนี่ย ไปกินเรื่อยๆ อืม แล้วต่อไปเป็นอะไร เราไปดูก่อนว่ามีอะไรขายบ้างต่อไป ปึ๊บ อาหารนั่นเหรอ อันนี้คืออะไรอ่ะ หนึ่งร้อยไม่ชิล ได้ เนื้อ เนื้อได้ที่อะไร เนื้อได้ทีละห้า ผมจะเอาให้ตัวใหญ่กว่าคุณผู้ชายคนนี้ก่อน แต่น่าไม่น่าได้ ป๊อป โอเค อืม ได้นี่ ตอนนี้เก็บได้เก้าร้อยกว่าแล้ว โอเค เดี๋ยวเราฟาร์มตรงนี้ไปเรื่อยๆก่อนแล้วค่อยไปตบคนข้างนอกกัน อืม เฮ้ย เขาพากันแข่งกันวะ อยากเปิดเพชรบ้างอะ โห สองพัน เพชรราคาโคตรแพงเกมนี้ แพงแค่ตอนนี้แหละ แป๊บนึง เราเอาอาหารใหม่ก่อน เราอัปเกรดอาหารก่อน อันนี้อะไร บลูเบอร์รี่เหรอ คนนี้มีวัวอยู่บน อยู่ตรงหัวด้วย โคตรเท่เรามาแข่งกันใครจะสูงกว่าเพื่อน แซนด์วิชนี้มันได้ทีละเท่าไหร่วะ น่าจะได้เยอะอยู่อะ ผมได้ทีละเจ็ด ไปเซลกัน ได้ซื้อกันต่อไป หกร้อย อ๋อนี่ก็สุดแล้วนี่ อ๋อไม่ใช่มันมีหน้าอื่นด้วย สามล้านฮัลโหล <laughs> เหนียงออก ไอ้อ้วน ไอ้อ้วน <laughs> ไอ้อ้วนกินไม่พักเลย ปึ๊บ โอเค เฮ้ย คนนี้เขามีปีกด้วย บินขึ้นไหมเนี่ยฮะ พุงออกขนาดนี้ เอาไปไหนวะ เฮ้ย นั้นโอเคเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ตอนที่ผมฟาร์มได้เยอะมากกว่านี้แล้วเราเอาไปจัดการคนด้านนอกกันโอเคโอเคทุกคนตอนนี้ก็ฟาร์มจนแบบ จนกดทีก็ได้แบบ เจ็ดสิบห้า เอ็ม แล้วอะเจ็ดสิบห้า ล้านนะคือ เกมนี้มันไม่มีอะไรนอกจากฟาร์มฟาร์มแล้วก็ซื้อเพชรแล้วก็ฟาร์ม ก็คือผมปลดล็อกได้หลายเกาะมากเลยก็คือเหลือแค่สามเกาะที่ยังไม่ปลดล็อกแต่มันก็ ถ้าเล่นไปเรื่อยๆประมาณสักยี่สิบนาทีก็น่าจะปลดล็อกได้หมดแล้วอะ ขายที ตอนนี้มีเงินอยู่สองร้อยล้าน billion อะก็เลยแบบ เออพอดีกว่า <laughs> เล่นไปก็เหมือนเดิมอะโอเคงั้นเกมนี้ก็สรุปง่ายๆก็คือฟาร์มอย่างเดียวฟาร์มเท่านั้นเลย ยืนกดคลิกคลิกคลิกซื้อเพชรไปเรื่อยๆแล้วก็อย่าลืมไป ไอ้นี้ด้วยล่ะ เขาเรียกว่าอะไรวะเอ่ออยู่ไหนต้องเข้าที่ร้านค้าสินะ เอ้ย sell ไม่ได้เหรอ อ๋อต้องไป sell ก่อนโอเค เนี่ยต้องมาพวกรับยศอะไรพวกเนี้ยก็คืออย่าลืมทำด้วยล่ะเพราะว่าผมลืมไปละแต่คือผมเลยมาไกลแล้ว ก็เลยไม่ได้ทำก็ไม่เป็นไรช่างมันโอเคก็คลิปนี้ก็ปิดคลิปประมาณเท่านี้พอโอเคขอบคุณครับบ๊ายบาย